ดูลายเข้ามาใหม่นะคะ ลายนี้เป็นลายผ้าสีน้ำตาล เป็นลายที่ เอามาแล้วขายดีทุกรอบนะคะ แล้วก็ตัดมาแล้วสวยจริงๆนะคะ ยิ่งไปใส่กับ บ้าบายะหยา สีขาวสีครีมจะสวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ สีไอ้ลายแรกนะคะ ลายแรกผ้าตัวนี้นะคะ มันจะมีเป็นพื้นจะเป็นดำมั่งน้ำตาลมั่ง ดอกจะเป็นน้ำตาลครีมพวกนี้หมดเลยนะคะ อยู่ในโทนคุมโทนประมาณนี้ แล้วสีลายแรกเลยนะคะ เป็นลายคล้ายๆเอ่อเถาวัลย์ดอกเป็นต้นไม้นะคะ เป็นลายทุกตัวนะ เป็นลายโบราณหมดเลย สวย ผ้ากว้างสองหลานะคะสองหลา ตัดผ้าถุงได้ ถ้าตัดผ้าถุงก็หนึ่งผืน ตัดเสื้อก็หนึ่งผืนนะคะอ่ะลายแรกลายที่หนึ่งนะคะ ดูค่ะ สวยมากลายนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าผ้านิ่ม ผ้าใส่สบาย ไม่ร้อน นิ่มมากๆนะคะอ่ะใส่เอาไปใช้ได้เลยอืมลายแรกนะคะ ลายแรก ลายที่สอง ลายที่สองนะจ๊ะ ลายที่สองอ่า ลายที่สามนะคะ สวย ลายที่สาม ลายที่สามนะ แล้วดูความแบบว่า มันดูเป็นโบราณอะลายนี้นะ ลายนี้ดูเป็นโบราณมากๆ อืม ลายต่อไปนะคะ ลายนี้เอาเป็นว่าลายนี้เปี้ยวเคยเอามาแล้วแหละ แล้วก็หมดไปแล้ว รอบนี้ของมีเข้ามาเพิ่มนะ เฉพาะลายนี้นะ อ่ะ แล้วก็ลายต่อไป สวยทุกลายเลยอะ สวยทุกลายนะคะ สั่งได้เลย อืม สวยมากๆ แล้วเวลาตัดนะคะ เราเอานี่มามาทำเป็นเชิงก็ได้นะคะ หรือเอาด้านนี้ก็ได้นะคะ เอาด้านไหนก็ได้ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบนะ ลายต่อไป แต่พี่ชอบลายนี้นะ ลายนี้พี่ชอบมากเลยอะสวย อืม ลายที่เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะใส่ ลายที่หนึ่งสองสามสี่ห้าให้นะคะ อืม สวยทุกลายค่ะ สวยจริงๆ ลายต่อไป อืม ลายต่อไปนะคะ อืม ใครที่ชอบผ้าแบบว่าเป็นลายโบราณ feel ลายโบราณโบราณ แล้วก็ไปใส่กับเสื้อบ้าบาเสื้อยะหยาหรือตัดเสื้อหนึ่งผืนผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะ เข้าเซตกันยิ่งสวยเลย อ่ะต่อไปเป็นลายเฉลียง อืมเดี๋ยวให้ดูนะ ลายเฉลียงเวลานุ่งนะ มันจะทำให้เราดูเพรียวดูสูงขึ้นนะคะ ลายเฉลียงเนี่ยค่ะ อืม นี่คือลายเฉลียงนะ แล้วก็ลายสุดท้าย ลายนี้จะสีเข้มข้นหน่อยนะคะ ใครที่ชอบแบบสีเข้มจัดๆเลยนะคะ ก็ดำน้ำตาลนะคะ ลายสุดท้าย อืม ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ ตัดเสื้อ ใครจะตัดเสื้อผ้าถุงใช้สองผืนนะคะ เสื้อหนึ่งผืนผ้าถุงหนึ่งผืน ผ้ากว้างสองหลา สั่งเลยค่ะ